สวัสดีค่ะวันนี้เราจะล้างบ่อปลานะคะ ดูนะคะ เราล้างเอาน้ำออกแล้วก็เปลี่ยนน้ำนะคะ ในบ่อปลานี้นะคะ ที่เห็นนะคะ ที่มีผักบุ้งนะคะ ปลามีหลายชนิดนะคะที่เห็นนี่นะคะ มีปลาดุกปลาช่อนนะคะ นี่ที่ปุ๊บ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  เราไม่ได้เอาเขามากินเลยนะคะ เราล้างบ่อที่จะให้เขาแบบสะอาดนะคะ เลี้ยงไว้ ผ่อนคลายไว้ดูนะคะเขาก็ตัวใหญ่มากเลยเห็นไหมคะเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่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 เพราะเราเปลี่ยนน้ำเพราะน้ำมันดำนะเห็นไหมคะนี่ปลามันเป็นลายลายมีหลายแบบนี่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 เป็นปลาลาย นี่ค่ะเป็นตัวหนึ่งเห็นไหม เนี่ยปลาลายลายเลยนะคะปลาอะไรก็ไม่รู้ ก็ ปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตัวใหญ่มากเลยนะเป็นปลาหัวลายลายนะคะนี่ค่ะก็จะเอาน้ำนี่ออกนะคะแล้วก็เอาเพิ่มน้ำใหม่มานะคะนี่นะคะที่เห็นนี่ค่ะนี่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  เห็นไหมคะเห็นไหมคะโอ้โห ว่ายว่ายว่ายเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้ใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้ใหม่จะได้สบายสบายเห็นไหมเขาอยากถ่ายรูปนะเขาขึ้นมาให้เห็นให้เห็น นี่ปลาบูปลาบูบอกไม่รู้นะคะปลาอะไรนะคะ นี่นะคะเขาเปลี่ยนน้ำให้เขาใหม่นะคะ เนี่ยผ่อนคลายได้นะคะการดูปลานะคะเราเปลี่ยนน้ำให้เขาสะอาดสะอาดนะคะเขาก็จะได้หายใจได้สบายสบายนะคะมีว้าว
กระเด็นเลยรอบ
นี่กระเด็นนะคะ กระเด็นค่ะกระเด็น ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากโอ้โหมีนั่นปลาดุกนั่นปลาดุก ปลาดุกปลาดุกนะคะ ปลาดุกเลยนี่นี่นี่ มันมุดอยู่ในนั้นก็มี
กระเด็น
มันกระเด็นเยอะ ค่ะเดี๋ยวได้น้ำใหม่แล้ว ได้น้ำใหม่แล้วนะคะ เห็นไหมคะเปลี่ยนน้ำเอาน้ำออกแล้วเราก็
ปลาไหลก็มีปลาไหลก็มีแต่ว่าไม่ได้
จะเปลี่ยนน้ำใหม่ นี่นะคะ
เห็นตัวหรอก
ค่ะ ปลาไหลก็มีนะคะแต่ไม่เห็นเขาหรอกเขาจะมุดอยู่ในดินนะคะ
อยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดิน
นอกนั้นจะเห็นเป็นปลาเอ๊ะปลาหมอหายไปไหนไม่เห็นเลย
นี่ไหน
ดีดีดี ถ้ามีเยอะนะคะเขามุดอยู่ในดินนั้น นะคะ ค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ ค่ะปลาอยู่ในนี้ค่ะ นี่นะคะเราจะให้ดูห่างๆนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเอาน้ำใส่นะคะเปลี่ยนนะคะผักบุ้งอยู่ตรงนู้น ปลาจะอยู่ใต้นี้นะคะอันนี้เป็นบ่อน้อยๆนะคะ บ่อธรรมชาติของเรานะคะในบ้าน นี่นะคะ
ดูอยู่ไหนวะ
ปลาดุกปลาดุก อยู่ในนั้นแหละเดี๋ยวกระเด็นกระเด็นเพราะว่าเขาอยู่ใต้ดิน มันก็มุดอยู่ในนั้นน่ะ นี่ค่ะเนี่ยอยู่แถวนี้แหละ
ตัวเป็นฟุต
โอ้เห็นไหมครับปุ๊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 บเลยปลา
ตัวยาวเป็นฟุต
ใหญ่ใหญ่
ไม้บรรทัด
นี่นะคะ ต้องห่างๆเฉาก๊วยไม่ต้องไปสนใจเลยลูก ไม่ได้เล่นกับหนูไม่ต้องมาตรวจงาน เนี่ย เฉาก๊วยนะคะน้องหมาก็ชอบตรวจงานนะคะ
นี่หัวปลาดุก
เดี๋ยวมันกระเด็นใส่
ก็ กล้องโทรศัพท์แหบนู่นดิ ขออนุญาตเห็นไหม
นี่โหเห็นไหมเห็นไหมคะเดี๋ยวต้องห่างเลย พอ ค่ะได้นะคะเห็นไหมคะค่ะโอเคนะคะแค่นี้แหละค่ะปลากระเด็นบ้างนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ
กระเด็นมาก นี่
ค่ะ สวัสดีนะคะพอแล้วพอแล้วกระเด็นแล้วนะคะพอค่ะสวัสดีค่ะนี่กระเด็นค่ะมาทานค่ะบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันค่ะ
ตัว ใหญ่มาก ตัวเป็นโลนะตัวเป็นโลได้
ไลฟ์ต่อไปคลิปต่อไปนะคะตอนนี้เสียงเขากำลังมุดดินนะคะเอาน้ำใส่ให้เขาค่ะบ๊ายบายจ้า